ดู ย่าๆทั้งหลายดู เดี๋ยวก็ให้ลูกเดี๋ยวก็ให้ เดี๋ยวให้ตอนอาบน้ำสิ ให้ย่าก่อนอาบน้ำไอ้นี่มันมีสุดยอดจริงๆอ่ะ
ยืมมา
มา
ที่ไหนก็ได้
อ้าวมา
อ้าวมันมีสี่ลูกอย่างมันมีสามนึงแหละหมา
ไอ้โก๊ก ไม่ต้องกลัว
มีสี่ใครเอาไปลูกนึงเลย
ไปไหวไหมย่าลุน
ไหวอยู่
ไป
ได้ออกมาเยอะไหม
เบฟ น้องเบฟมาจูงเจ้าลุนหน่อยแล้วเดี๋ยวสิ โอ้ย เป็นไงบ้างลุนได้กินข้าวยังอ่ะ
กินข้าว
เอา
กินเรื่อยนะเขา
นวลก็ขาพอดี มาต้องแลนหรอกแม่ ไป
ไอ้ครกมันจะอยู่ไหมอย่างเงี้ย
เอามาแล้วที่ลา ไปนั่งนู้นเลยไปนู้นนั่งเก้าอี้ จอยอ่ะ ดูสิ เออว่ะไม่ได้เอาลงมา ตรงไหนองค์ใหญ่อะล่ะโอเค มาแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไรกันเนี่ยเฮ้ยแป้งอยู่หลังรถเพียบเลย ว้าว ของแม่ก็มึงบอกเองอะ
นั่งข้างล่างค่ะ
เอา
ไม่เรียกโมเดลมาด้วย
โมเดลอะลูก
เบฟไม่เรียกโมเดลมาด้วยเหรอ เรียกน้องมาด้วยไป
เพิ่งอาบน้ำมาตะกี้นะ
เบฟ ไบรท์ไปเรียกโมเดลมา
ฮะ
ไบรท์ไปเรียกโมเดลมาวิ่งไปเรียกโมเดลแป๊บนึงแป๊บเดียวค่าคนสวยป่ะ กบไปทำงาน
มาแล้ว
มา โอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษใดความผิดอันใด ที่ข้าพระเจ้า พลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย อโหสิกรรมให้ด้วยเถิด กราบ อาบพร้อมกันเลย
กราบครั้งเดียวกราบครั้งเดียว
เชิญอาบน้ำได้เลยครับเชิญ อยากอาบน้ำได้เลย
อาบน้ำเลยอาบน้ำไม่ใหญ่
ไปล้างอะไรอะไร
แล้วพวกนี้จะแถวหมีปลาปากกโตอย่างไร
คนไหนแถวไม่ไป
อ๋อลืมไปเขาไม่มีวองเตรียมน้ำ
อันนี้แปะ
อ้าว
ไปแล้ว
มันต้องมีเดียนั่งลงก่อน
เทแล้วไงฮะ
อันไหนที่เขาไว้อาบผ้าหรือแล้วแต่ใครจะอาบ
ผ้านี่แล้ว
เอาขวดน้ำให้หนูหน่อย
เดี๋ยวเราแป๊บนึงลูก ดูแล้วเดี๋ยวดูย่าเขาอาบน้ำก่อน
เอา ตักน้ำดิตักน้ำไปอาบต้นแถวก่อนที่ลูก
โอเค
ไม่ใช่คิวเรา ขอยืมขันก่อนขอยืมขันก่อน เขาต้องอาบน้ำพระก่อนด้วยค่ะ หัวหมดเลยให้ช็อตนี้ ส่งน้ำพระก่อนส่งน้ำพระก่อนลูก
เอา ไม่ต้องเลือกหรอกใครก่อนใครหลังอาบมาเลย ได้เลย
เรารอคิว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นลูก
ต้องการขวดน้ำปะ
เดี๋ยวที่ลูกเดี๋ยวแป๊บนึงลูกใจเย็น เดี๋ยวที่ลูกใจเย็นบอกว่าลุงตู่ป่ะ
อาบแล้วน้ำพา เดี๋ยวเขาทำอย่างนี้เหรอ
เอา เดี๋ยวตีมไป ไอ้น้องเบล
เอา ที่วัดอ่ะ
กูเห็นหัวงอก กูเห็นหัวงอกไป
น้ำเสียที่ก่อนเนี่ย
กูก็เห็นหัวงอกเอาเลยจ้ะ
เดี๋ยวผมตัดมันเนี่ย รู้ตัดไหว ตัดไม่ได้
กล้องไหน
กล้องวิดีโอให้ไงอ่ะที่ว่าแบกเคยแบก
เอาขายหรือว่าให้ฟรี
ซื้อ
เอามาสิ
เดี๋ยวเดินไปได้อยู่ทั้งรถ
เอาโอเคครับ
อีก15 นาทีเด้อ
ครับ
ไปมึงจะได้อาบ
อ่า
หนาวถึงเหมือนนะ มันนึกถึงความหอมแล้ว โอ้ยได้ดอกไม้แบบนี้
โอ้ดอกไม้บนหลังบ้านมันเต็มเลย
นี่ แบบนี้ก็เป็น พุทธลูกเอาไปคนก็พูดถึงนี่นะ น้ำหอมได้บ้าง
ต้องการขวดน้ำ พ่อหนูต้องการขวดน้ำ
โอ้
พ่อหนูต้องการขวดน้ำ
เดี๋ยวแม่เอาให้เอา
โอ้
อยากมีไม่เอา
มาแล้ว
เอาใครวะเปิด
โอ้ย
ออกจาก
เอาซื้อไป
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็น
หนูอยากกิน
อ้าว เดี๋ยวลูกใจเย็นลูกจะบอกให้
ไม่นึกถึงความร้อนบ้างเลยดูหนาว
อ้าวบอลลูนยอลนหนึ่งสองสาม มา เดี๋ยวแป๊บเดียวลูก ตาร้อนแล้วนะมาอันนี้ด้วย โอเค โอเคโอ้ไปทูน
เพื่อเป็นพระปูน
เดี๋ยว
แข็งสุขภาพแข็ง ร่ำรวยร่ำรวย มีความสุขเลย
ที่บุญนี่ยกมือด้วยยกมือด้วย
เบบบังเบบบัง
หลายอย่างนะ
เอาไม่เอา แข็งแม่ รวยรวยรวย เอา เอาเยอะแม่เอา เอามาได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องเอาไป เล่น
เอาไปเลยไป ของขวัญวันเกิด แม่ เอาพอแล้ว
แม่ของหนูอ่ะ
อะไร ทำไมหนูจะเอาให้ใคร
เนี่ยมานี่ นี่มาแล้วมา มาไม่ ถ่ายได้ไหม ถ่ายยากเลย
เปลี่ยนเสื้อผ้าก็แบบแม่หนาว เปลี่ยนผ้าหนาว
เดี๋ยวแม่ให้
โอ้อ้าว
นี่ค่ะหนูเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเอาไป200 ล้าน
เป็นเศรษฐีมหา
นั่งตรงนี้เลยแล้วอ่ะ หาที่ยึดเหนี่ยว ไม่เอาโต๊ะมาต่อหนูก็ไม่ได้เขาสิ เอานั่งแล้วนั่งนั่ง
เอาดิ
นกจ่ายตังค์
ไม่เอา
จ่ายตังค์แล้วนั่งแล้ว
เอาไป
โอ้
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะ
คนจนอย่างที่เขาว่า นี่แหละรักของคนจนความอดทนเหมือนคนเขา
ภวะ อภิวาทนาสี จัง วุ ธาปัจจา ยิโน จัตตาโล ธัมมา วันทานติอายุวันโนสุขัง พะลัง ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเงินทองไหลมาเทมานะ3 ปีจะได้เงินหมื่นนอนตื่นมาจะได้เงินแสนแบมือมาให้ได้เงินก้อนล้านออกจากบ้านให้ลงเงินถึงทองนะอายุวันโนสุขังพลังบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะสาธุสาธุ
กดไลค์กดแชร์ ซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังแรงใจให้ครับ
พี่การ การมีขวดน้ำอีกไหม ขวดเปล่าอ่ะมีไหม พี่การหา
โอ้โหสุดยอดเลย เอ๊ะทิปมึงจะปลดซับอะไรเหรอ
แป้งเอาแป้งมาทา
เออ
ไอ้บอล เนี่ยไอ้บอลเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวแม่มีชุดสวยมาแต่ลืม เอาชุดสวยมาแต่ลืมอ่ะ ชุดสวย แม่น่าว่าฝากมาให้ ลืมอยู่บ้านนู่นแหละ
การไปเอาแป้งดินสอพองมาลูก
โอ้
เจาะใช่ไหมการ
เขาอาบแล้วเขาจะดูระบาดแล้ว
เอากระโปงกันแล้วตอนนี้ แม่ อีหนูเตรียมเล่นกันแล้วอย่าสาดพ่อนะลูกเพราะว่าพ่อมีกล้องมีกล้องมีกล้อง
แก
นี่
วางมาช่วยทำหน่อย
เดี๋ยวโป้กันแล้วโน่น ไม่กัดนะ โอ้ นี่เจหลิมเจหลิมเจวัน หิวแล้วเด้อตอนเนี้ย
ว่าจะนึ่งข้าวเหนียว
โอเคบ๊ายบาย
ใหญ่ยังสิ
ว่าเอาตัวน้อยมันเลยยังไงอยู่
บอต้อง M หรือ S นี่เล็ก
แล้วผม
คนนี้มันต้องใหญ่กว่าน้อย
ถูกใจเลยนะ ถุงเขียว เออปลาเขียวมันเล็กมาต้อมยังบอกมาต้อมเขียว
ใช้มือว่างแกะให้ยาย
เสร็จแล้วเชิญทางนี้นะคะคนแก่ เสร็จแล้วเชิญทางนี้นะคะ
เขาได้เป็นน้ำ
เต็มเลยค่ะ
ตัดออกไว้แล้ว ออกไปแล้วยังไม่ได้ผ่า
เราเตรียมการกันนะ
น้ำไม่อาบ แอะอย่างเดียว
ก็เลิกนะไม่อาบ ใจสะอาดด้วย
ยังไงตรงนั้น เดี๋ยว ซื้อไหมสม
กำลังเตรียมเสื้อผ้า
เห็นมาวัดจะใส่มือวัดจะใส่
มหากรรมสงกรานต์ เล็บสู้ไม่ถอย
น้ำมัน
แล้ว
แป้งแป้ง เอาน้ำมัน
ดูหลวงพ่อ เอาพี่นกหันหน้ามา1 2 3เฮ้ยดูกัน1 2 3 อ้าวโอเค
เอาแป้ง ลาด
มันยังใส่กันวะ อย่าลืมท้ายฮุบมุงกันนะ พี่นก ผมไปกันหมดแล้วสินะ โอเค
แบตก็จะหมดอยู่นี่
ฮะ แบตไหน
ให้กินก่อนร้องไห้
เมมมันจะหมดอะ
มีไม่พูดไปฟัง
โอ้ย
ฮะฉันปีมะโรง
กินข้าวกันอีกนะโอ้ยไม่ใช่คนแก่กินข้าวกัน
มันอะไรเขาให้
อ๋อ
ใช่พี่ มันเป็นน้องแท้ๆให้มันกินก่อนไม่ยอม
มันปึกปักจริงๆเลยนะ นี่ฝีมือใครเนี่ย ฝีมือใครเนี่ย
กิน
โอ้โห ฝีมือพี่หวัน
กินน้ำแข็งหน่อยนะมันไม่เย็นหรอกไอ้แค่น้ำแค่ตู้เย็นมันไม่เย็นหรอก หัดกินซะมั่งเดี๋ยวเป็น heat stroke นะ
อะไรสโตกนะ
เออ heat stroke heat stroke
ไปวัดมาเมื่อเช้าเนี่ย
ยารุนกินสองจานนั้นนะ
เนี่ย
กินสองจานนั้นนะมะม่วงกินไม่ได้นะคะ
พี่ไปวัดมาเมื่อเช้าเนี่ย
อ่า
เออนี้หนูทำน้ำยาก็ดีแล้ว
โอ้ยเขาให้มา
ก็ไปซื้อเอาก็ได้ตัว
ไปมาจากเช้า
เพราะว่าไม่มีคนกิน
กูว่ากูไม่ได้ไปแต่งกับเขากูเบาอย่างมาไงกูไปเบิ้งเขาซื้อๆไอ้ที่ว่าเนี่ย
แม่เบิ้งเต็มท่าเลย
โอ้ส่วนนี้เด็กน้อยกัน น้องเบฟไอ้น้องไบร์ทโอ้ยโอ้ยอย่าลูกอย่า ไอ้นี่มันไม่ได้กันนะ โอเค
ปลาป่าปลาเค็มหนูอยากแซ่บเลยนะ อันนั้นไม่ต้องกินละของตลาดก็แซ่บ
แม่
เนื้อหลุดเลย
ก็ให้หนูมา
ไม่ได้พูด
จริงๆนะเนี่ย
ไป
โต
นี่ของแท้เลย
เนื้อมันหลุดได้นะ ปลาหมด
โอเค
เนื้อมันหลุดมันเละทำไมอ่ะ
เมื่อวาน
วัยรุ่นอิ่มกันหมดละ นี่
เดี๋ยวเขาทันค่ะ
มันรั่ว มันรั่ว เออ มันไอเนี้ย
ก่อน
ฮะ
ถ้าเกิด
เออเดี๋ยว โน้ย
แล้วเอาใส่ถุงสองชั้นจะไม่รั่ว ถ้าเกิดเจออากาศมันรั่วมันเป็นตามมดหมดเลยมันหลายปีแล้ว ทับเสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติกนะใส่ถุงพลาสติกอ่ะถุงพลาสติกแล้วใส่ถุงไว้ที
ไม่เพราะว่าเปิดน้ำใส่ไว้ทุกวัน
โดนล้มแล้ว แต่ยิงเข้าหูกันที่โลกเบฟ
ไปเติมตรงอื่นดิไปเติมตรงอื่น เขาวิ่งน้ำออกแล้ว
วิชาวิทย์นะ
สนุกสนานกันเด็กๆ อ๋อ
เอ๊ะพี่มีวิธีหนึ่ง แล้วโยนลงไปแล้วไม่ต้องสะพายแล้วเราฉี่ตรงนี้ไง เฮ้ยฉี่ตรงเนี้ยแบบเนี้ยแหละ
น้องเวฟ เออน้อง สนุกสนานกันเด็กๆ โอเค โอ้ วัว เอ้ยเจ้า แม่ เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวโอ้โห
น้ำเข้า
ห่อข้าวไหม
โอ้ เอาไปเอาถ้วย ในครัวให้แม่มา มาไปจะออกมาเลย
เนี่ยเอาล้างก็ได้
โอเค